สวัสดีครับ โอ้โหห่างหายไปเมินเลยน่าจะเป็นเดือนได้นะครับ มาได้ทำคลิปเลยติดภารกิจครับแล้วก็เจ็บตัว เย็บยิบไปเก้าเข็มนะครับครับวันนี้ย้ายมาอยู่ครัวใหม่ที่บ้านทุ่งมะกอกที่สุพรรณบุรีนะครับบรรยากาศดีขนาดวันนี้ก็เลยได้เมนูเด็ดครับ คั่วแฮมจิ้นงัวเป็นจิ้นอ่าเสือร้องไห้นะครับรับรองเด็ดมาติดตามกันเลยครับ ครับผมนี่นะครับเนื้อเป็นเนื้อเสือร้องไห้เป็นเนื้อวากิวนะครับวากิวผสมไทยนะครับนี่ ผมเอาไปย่างมาแล้วครับหอมเหมาะผมก็เลยจะเอามาคั่วแฮมนะครับรับรองเด็ดครับ อันนี้นะครับประมาณไซส์ประมาณตอนนี้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับกิโลกว่ากิโลครึ่งนะครับ อ่านี่นะครับเราต้องมีใบ โกสนนะครับนี่ใบโกสนประมาณขนาดนี้สักกำหนึ่งนะครับแล้วก็ ใบยี่หร่า ใบยี่หร่าหรือภาคเหนือของใบจันนะครับมาติดตามกันเลยครับ ใบโกสนนะครับเรียงเรียงเรียงเดี๋ยวตัดขั้วนออกเลยนะครับ จากนั้นหั่นเป็นท่อนๆเลยครับ นี่นะครับ ใบจันนี่กะ หรือใบยี่หร่านะครับเด็ดเด็ดเด็ดนะครับนี่ นี่นะครับ ชิ้นใหญ่ๆบางๆนี่เลยนะครับเนี่ยเนี่ย นี่นะครับเรียบร้อย เกลือนะครับสักหนึ่งช้อนชา กระเทียมหรือหอมขาวนะครับสักสองหัวนะครับ จะไคร้หรือตะไคร้สองสองหัวเหมือนกันครับ ข่าครับสักสองช้อนนะครับ บะแควนนะครับบะแควนสักสักช้อนเก่งนะครับ แกนหอมป้อมหรือเม็ดผักชีนะครับสักสามช้อนนะครับ หอมแดงครับสักสี่หัวนะครับ พริกแห้งครับตามชอบเลยครับ ชอบเผ็ดก็ใส่ไปในนี้ผมชอบเผ็ดนะครับเลยใส่ไปนักๆหน่อยนะครับ นี่นะครับกะปิ จีนะครับสักหนึ่งหัวแม่มือนะครับ ใส่น้ำมันไปน้อยนะครับ มันฮอนละพริก เครื่องแกงลงไปผัดให้หอมเลยนะครับ หอมแล้ว จิ้นลงไปผัดเลยครับ โอ้โห หอมขนาดเลยครับ เอาละครับจิ้นพอตึงๆแล้วนะครับ นี่ครับ เหล้าขาวครับ ใส่ไปเลยนะครับ นี่ โอ้โหไฟลุกขึ้นมาเลย จากนั้นครับน้ำล้างครกครับแหมล้ำมาล้ำกับน้ำล้างครกนี่แหละครับ เอาละครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำมันแห้งนะครับจนน้ำมันแห้ง หรือแฮมนะครับที่เรียกว่าคั่วแฮมคั่วแฮมเนี่ยนะครับ ครับ เคี่ยวมาเรื่อยๆกันน้ำกับแฮมแล้วนะครับน้ำแห้งหรือน้ำแฮมไปแล้ว แฮม นี่นะครับ น้ำแห้งแล้วก็ปรุงรสครับ ซอสหอยนางรมนะครับสักสองช้อนนะครับ ผงชูรสหรือผงนัวนะครับ ตามชอบเลยครับ น้ำปลานะครับ แหมใส่เด็ดหนึ่งพับพีก่อนนะครับปรุงไปชิมไปนะครับ เอาละครับอืมขอชิมกันเตอะ ใส่น้ำปลาน้อยหนึ่ง เอาละครับ ชิมแม่มกามหนึ่ง อืมโอเคแล้ว โอ้โห อยากกินทะลุจอเนาะ นี่ครับใบโกสนใส่ไปเลยครับ โอเคครับใบโกสนสุกแล้วนะครับ ทีนี้นี่ ยี่ราครับหรือใบจันนะครับ นี่ ใส่ไปเลย โอ้โห เพื่อนๆครับ ใส่ไปแล้วหอมขึ้นมาทันทีเลย กินอยากให้กินทะลุจอเนาะ โอเคครับใบยี่ลาสลดละ ปิดเต้า ลิงยมแล้วนะครับ ท้ายสุด ใบมะกรูดฉีกสักห้าใบนะครับ นี่ น่ากินขนาดเลยครับโอ้โห นี่ครับคั่วแฮม อยากกินทะลุจอครับเดี๋ยวไปรีวิวพอนะครับ มาครับเดี๋ยวจะรีวิวให้พอนะครับก่อนอื่น กลิ่นเนื้อนี่มันต้องฆ่าเชื้อด้วย น้ำแร่น้ำแร่นะครับนี่ น้ำแร่มันจะข่าหน่อยนะครับ มาครับ นี่นะครับโอ้โหเนื้อวากิว นี่ใบโกสนตัว อืมนี่ครับพอครับ นี่นะครับ เนื้อมันวากิวมันจะนุ่มครับ แล้วก็หอม เครื่องเทศทั้งบ้านเฮาแล้วก็หอมนี่ใบยี่หร่า ใบโกสนมันจะหวานนะครับเนี่ย หวาน เข้ากันดีมาก นี่ โอ้โห คั่วแฮมคั่วแฮมอือหือเป็นยังพอแล้วครับเพื่อนๆครับรับรองว่าผิดหวังครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมตัวเนอครับ เป็นการกับเข้าการนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดหูกระดิ่งให้ตัวเด้อครับเอ็นดูตัวเนาะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพยายามเดี๋ยวพยายามจะ เปลี่ยนแปลงเมนูแล้วก็ อาจจะออกไปนอกสถานที่ก็ได้นะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่เนาะ